เนื้อเรื่องของ Zoochosis นั้นจะเล่าถึงเหตุการณ์ในวันที่ หก กันยายน ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง พอล คอนเนลลี่ ชายหนุ่มที่มีครอบครัวกำลังมาเซ็นสัญญาสมัครงานในฐานะของผู้ดูแลสวนสัตว์ตอนกลางคืนที่มีชื่อว่าพายไวลี่ ซึ่งเป็นสวนสัตว์ว่ายังมีสัตว์ที่อาศัยอยู่ด้านในทำให้ต้องมีผู้ดูแลสวนสัตว์ช่วงกลางคืน โดยมีสาเหตุบางอย่างที่ทำให้สวนสัตว์นี้ยังคงเปิดทำการอยู่ และหน้าที่ของพอลนั้นก็คือการดูแลสัตว์ชีวิตของพอลไม่ได้เป็นชีวิตที่สวยหรูอะไร สามีที่ต้องทำงานหาเงินเพื่อดูแลภรรยาและลูก ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้น พอลไม่มีงานทำ และทำให้เขาตัดสินใจที่กำลังจะมาสมัครงานที่สวนสัตว์แห่งนี้ เพราะว่าเขาต้องหาเงินมาให้กับลูกแล้วก็ภรรยาในการใช้กินใช้จ่าย การดูแลสวนสัตว์นี้ให้เงินเดือนถึงปีละ หนึ่งแสน ดอลลาร์เลยหรือตกประมาณเดือนละ แปดพัน ดอลลาร์ทำให้พอลก็ไม่รีรอช้าและตัดสินใจที่จะเข้าไปเริ่มทำงานทันทีในฉากเปิดเรื่องของเกมนั้นพอลได้เข้ามาสมัครงานและพร้อมกับเซ็นเอกสารสุดน่าสงสัยของสวนสัตว์พายวาลี่ เพราะเมื่อมาทำงานที่นี่ต้องปิดข้อมูลระหว่างการทำงานไม่ให้ใครรับรู้ในกรณีที่ผู้ดูแลสวนสัตว์ในช่วงกลางคืนเกิดอุบัติเหตุหรือว่าบาดเจ็บหรือเสียชีวิตทางบริษัทจะไม่ขอรับผิดชอบในระหว่างการทำงานทั้งสิ้น แล้วก็ห้ามแจ้งตำรวจเด็ดขาดจำเป็นต้องเซ็นสัญญาก่อนเริ่มทำงานนี้ ระหว่างที่พอลกำลังนั่งอ่านเอกสารอยู่ด็อกหรือว่าโอลิเวอร์ได้เปิดเทปชีวิตของพอลที่มีภาระหนี้สินอย่างหนักและพอลนั้นไม่มีงานทำทำให้เขาไม่สามารถปฏิเสธในการทำงานนี้ได้พอลตกใจมากที่องค์กรนี้ได้รู้ถึงปัญหาของเขาแล้วก็รู้ถึงเรื่องราวที่ผู้สมัครงานพอเซ็นเอกสารและเริ่มทำงานด็อกขอต้อนรับและบอกกับพอว่าความจริงแล้วงานที่ดูแลสัตว์เนี่ยมันเป็นงานง่ายๆด็อกเลยมอบอุปกรณ์ส่วนตัวที่เหมือนกับแท็บเล็ตที่สามารถเชื่อมต่อระบบกับสวนสัตว์แห่งนี้ผ่านคอมพิวเตอร์แล้วพอลนั้นยังโดนด็อกฉีดยาบางอย่างจนเขานั้นสลบไปพอลฟื้นขึ้นมาแล้วเริ่มโมโหและสงสัยในตัวด็อกด็อกบอกว่าได้ฉีดยาป้องกันไม่ให้สัตว์มาทำร้ายพอลในระหว่างนั้นพอลก็เริ่มเข้าไปทำงานทันทีเพราะว่าด็อกบอกว่านายต้องเริ่มทำงานในวันนี้เลยแล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือเอาไว้และเขานั้นจะกลับมาคืนมือถือในตอนเช้าด็อกจะเริ่มมาสอนงานพอลในตอนนี้พอลได้เข้ามาที่สถานีรถไฟขนาดใหญ่ที่เป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อไปสู่สถานที่ต่างๆ แล้วก็ไปดูแลสัตว์อย่างยีราฟ กอริลลา เพนกวิน ฮิปโป ที่อยู่ตามสถานี ด็อกสอนวิธีหยิบผักและผลไม้ ปลาและเนื้อ จากห้องเย็นเพื่อเตรียมทำอาหารให้สัตว์ โดยจะมีเนื้อมาส่งให้ภายหลัง และพอก็เริ่มทำงานก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่พังประตูออกมาจากห้องที่เหมือนจะมีการห้องที่เต็มไปด้วยการรักษาความปลอดภัยและมีอุปกรณ์สแกนมือ
These ones with you. It's time to show you our workhorse.
What was that? There's something in the works that you're not ready to know about yet.
ซึ่งด็อกน่าจะเป็นคนเดียวที่สามารถเปิดมันได้ และด็อกบอกว่าอย่าไปสนใจกับสัตว์ตัวนี้เลย แล้วไปเริ่มงานกันต่อ ด็อกอธิบายรถไฟอัตโนมัติที่จะนำทางให้พอลนั้นไปหาสัตว์ในจุดต่างๆ และสอนวิธีการปรุงอาหารให้กับสัตว์ พอลเริ่มออกไปเดินทางในสถานียีราฟ แล้วก็ด็อกนั้นเริ่มสอนพอลในการปรุงอาหารให้กับยีราฟกิน และเปิดสวิตช์และลากรถเข็นอุปกรณ์การทำงานของเขาไปทำในจุดแรกก็คือสถานียีราฟ โดยเป้าหมายของเกมนี้คือพอลนั้นต้องปรุงอาหารและป้อนอาหารตามวัตถุดิบที่เกมนั้นกำหนดเอาไว้ และเก็บกวาดอุจจาระของสัตว์ ตรวจสุขภาพของพวกสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเสียง ตรวจอุณหภูมิ ตรวจเลือด และอาการต่างๆที่เกิดขึ้นโดยการสังเกต แล้วก็นำมาวิเคราะห์ผ่านคอมพิวเตอร์ว่าสัตว์ตัวนี้เป็นโรคอะไร เราสามารถหายามาผสมในการรักษาพวกมันได้โดยการใช้เข็มการยิงใส่ แล้วก็จะสามารถรักษาพวกมันให้หายดีได้ และนี่ก็จะเป็นเป้าหมายของเกมนี้นะครับ เมื่อพอเข้าไปด้านในยีราฟจะมีอาการท้องร่วงท้องแล้วก็อาเจียน อุณหภูมิร่างกายของยีราฟก็จะมีอาการสูง ด็อกบอกว่าต้องรักษาพวกมัน โดยพอลนั้นได้ผสมยาและใช้บรรจุเข็มยิงรักษาเหล่ายีราฟให้หายดี หลังจากนั้นก็เก็บกวาดทำความสะอาดจนเสร็จ ในขณะที่พอเก็บกวาดทำความสะอาดอยู่นั้น ก็ได้พบกับช่องบางอย่างที่เหมือนกับจะเป็นปรสิตที่สามารถใส่เข้าไปได้ด้วย จากนั้นด็อกก็ได้พาพอลไปที่สถานีหลักอีกครั้ง หลังจากนั้นด็อกบอกว่าพอลต้องเริ่มทำงานตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป และให้ภรรยาของตนเองเดินทางกลับบ้านเอง ในขณะที่ด็อกนั้นขับรถหรูแล้วก็กลับบ้านไปครับ โดยด็อกส่งข้อความมาว่าให้นำปลาไปทำอาหาร แล้วก็ให้ไปที่สถานีเพนกวิน แล้วก็ให้อาหารมัน ในขณะที่เดินทางอยู่ภรรยาของพอลก็มาเคาะประตูที่หน้าสวนสัตว์และได้พูดว่าพอบอกว่าจะเริ่มทำงานแล้วก็ในนี้มีอาหารให้ด้วย พอเลยหยิบอาหารไปให้กับภรรยา จากนั้นก็เริ่มทำงานทันที โดยพอนั้นก็ไปที่สถานีเพนกวินแล้วก็ทำอาหารให้กับมัน โดยตรวจสอบอาการแล้วเจ้าพวกเพนกวินนั้นมีอาการอาเจียน ทำให้พอนั้นสามารถใช้ยามาผสมแล้วก็รักษาพวกมันให้หายได้ ในระหว่างที่เดินทางอยู่นั้นก็ได้รับโทรศัพท์ปริศนาจากผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอบอกว่าเธอคือลินดา ซึ่งเป็นภรรยาของ ซี เจ ที่ ซี เจ ได้ทำงานอยู่ที่สวนสัตว์แห่งนี้และยังไม่ยอมกลับบ้าน ที่โทรมาตามหาสามีที่ชื่อว่า ซี เจ พอบอกว่าเขาอยู่ที่นี่คนเดียวไม่มีใครอยู่ด้วย ลินดาบอกว่าให้ไปดูที่ล็อกเกอร์ของ ซี เจ ก็ได้ แล้วก็ให้รหัสมาพอเดินกลับมาที่สถานีแล้วก็เปิดล็อกเกอร์ของ ซี เจ ก็ได้พบกับข้อความบางอย่าง แล้วก็แผ่นดิสอันหนึ่ง และเขาก็ได้รับข้อความจากด็อกอีกครั้ง ว่ามีเมนูพิเศษจะต้องทำโดยต้องใช้เนื้อพิเศษให้กับสัตว์กิน ซึ่งสิ่งนั้นก็คือผู้หญิงที่ถูกจับตัวมา และให้เข้าไปที่เครื่องบด ซึ่งพอลก็ตกใจมากๆ และปฏิเสธที่จะทำกับมัน ซึ่งด็อกบอกว่าให้ทำตามคำสั่งเพราะว่าเขาจะเอายาถอนพิษมาให้ถ้าหากว่าพอลนั้นทำตามคำสั่งของด็อก ซึ่งในตอนนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะช่วยเหลือผู้หญิงหรือไม่นะครับ ซึ่งในตัวเกมผมจะช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้
Dozens of parasites Spread from the mother every day.
จากนั้นพอลได้เปิดแผ่นดิสก์ของ ซี เจ แล้วก็ได้พบข้อมูลของพนักงานที่เคยทำงานที่นี่ และเขาบอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่กลายพันธุ์แล้วก็ไม่สามารถรักษาให้หายได้ ต้องกำจัดพวกมันอย่างเดียว และมีห้องลับอยู่ที่สถานีชั้นใต้ดินด้วย ซึ่งน่าจะเป็นห้องที่ต้องใช้อุปกรณ์สแกน พอได้เข้าไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้นเสร็จแล้วตัวเกมก็จะให้เราเดินทางไปต่อที่สถานีกอริลลาเพื่อรักษาพวกมันครับจากนั้นมีข้อมูลสำคัญก็คือมีวิธีรักษาพวกสัตว์กลายพันธุ์ได้ ซึ่งข่าวดีก็คือมันอยู่ในแผ่นดิสก์ของ ซี เจ ที่พอลเก็บเอาไว้ ซึ่งก็เปิดผ่านคอมพิวเตอร์ พอลได้เผชิญหน้ากับกอริลลากลายพันธุ์ ซึ่งได้ถูกปรสิตฝังเข้าไปในสมอง และพวกมันเนี่ยก็กลายร่างแล้วก็ไล่ล่าพวกกอริลลาตัวอื่น โดยต้องผสมยา ซึ่งพอลนั้นก็ได้ใช้เข็มฉีดยาสามเข็มในการจัดการมันโดยพอลนั้นได้ดูดปรสิตที่อยู่ในร่างกายของกอริลลากลายพันธุ์ตัวนี้ออกมา และจับมันเอาไว้อยู่ในขวดโหลของรถราง ซึ่งในปรสิตตัวนี้มันยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ โดยภายในนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าตัวของ ซี เจ จะมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าแขนของเขานั้นหายไป พอจะกลับมาที่สถานีกลาง ซึ่งได้พบกับซาร่า ซึ่งเธอตื่นขึ้นมาแล้วก็ใช้ขวานพยายามจะจามประตูที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งเหมือนจะเป็นประตูที่ต้องใช้มือในการสแกนเข้าไป ซึ่งเธอบอกว่าเธอเป็นนักข่าว
Sarah Watkins, investigative journalist for Pine Valley.
ที่พยายามจะสืบคดีการหายตัวไป ของคนในสวนสัตว์
Thanks for saving me.
แห่งนี้
Too bad I can't return the favor.
แล้วก็เธอพยายามที่จะแฉเรื่องราวของสวนสัตว์ที่มี การทดลองบาง
You probably already know that you've been injected with something,
อย่างเอาไว้ ซึ่ง เธอพยายามจะพัง ประตูห้องลับทางใต้ดินนี้
some kind of parasite.
ซึ่งพอลนั้นก็หาวิธีในการช่วยเธอ ซึ่งภายในรถรางจะมีจุดถ่ายขยะ แล้วก็ได้พบกับมือ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นมือของ ซี เจ เพราะว่ามีรอยสักยันต์ ซึ่งพอลก็ได้นำเอามือไปสแกน แล้วก็เปิดไปที่ประตูชั้นใต้ดิน
Cool. Let's go see where these maniacs conduct their experiments.
I'm not sure I want to go in. I just want to get through this night and go back to my family.
Are you out of your mind? There's a parasite in you. You'll mutate soon. Do you think anyone will let you out of here? Anyway, it's up to you, but if I close this door, I won't let you in. Ace, a pure maniac who lacks a personal life.
That's Doc, my daytime shift colleague.
For a daytime zookeeper, your doc has too many scientific degrees. I bet he's the head honcho here.
ซึ่งซาร่าก็ได้เข้าไปสืบข้อมูลของคอมพิวเตอร์ และก็ได้รับรู้ความจริงว่าด็อกเป็นนักวิทยาศาสตร์สุดฉลาดที่กำลังศึกษาการกลายพันธุ์ ซึ่งเป็นปรสิตที่มาที่ไปมันเกิดจาก The Mother ซึ่งเป็นปรสิตตัวแม่ขนาดใหญ่ที่อยู่หลังประตูโกดังที่มีเสียงดังก่อนหน้านี้ และมันได้แพร่กระจายเชื้อไปสู่สัตว์และคน แล้วเหมือนด็อกกำลังจะใช้ การพัฒนาแล้วก็วิจัยเจ้าตัวปรสิตตัวนี้ให้มันกลายพันธุ์ไปสู่คนแล้วก็สัตว์ด้วย โดยมีการฝังเข้าไปในตัว host โดยเจ้าปรสิตพวกนี้นั้นเนี่ยมันจะมีการผสมพันธุ์กันได้ โดยถ้ามันได้เจอ host ที่มันก็จะทำการฝังเข้าไปอยู่ในตัว host แล้วเมื่อตัว host ตาย พวกมันก็จะกลายพันธุ์แล้วก็จะมีลักษณะคล้ายกับซอมบี้ ซึ่งวิธีการตอนนี้คือไม่มีการรักษาครับ ถ้าหากว่าตัวหลักตายไปทำให้ตัวของปรสิตก็จะยังคงควบคุมร่างอยู่ แล้วก็กลายพันธุ์แล้วก็เสียสติครับ วิธีเดียวในการจัดการพวกสัตว์ก็คือต้องใช้เข็มพิษที่ผสมยาในการจัดการมัน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น ซี เจ แล้วก็สมาชิกคนอื่นๆก็ติดเชื้อด้วยสาเหตุบางอย่างที่พวกเขานั้นจริงๆแล้วเคยทำงานอยู่ที่นี่ครับ แต่ว่าก็ติดเชื้ออย่างกระทันหันนั่นเอง พอได้รีบหยิบมือถือที่โดนยึดเอาไว้ แล้วก็โทรหาลิลลี่ภรรยาของตนเอง เพื่อขอให้เธอนั้นโทรหาตำรวจนะครับ แล้วสายก็ตัดไป พอได้คุยกับซาร่าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเธอพยายามจะเปิดโปงสวนสัตว์แห่งนี้ เกี่ยวกับความลับงานวิจัยของด็อก ซึ่งซาร่าก็ได้เปิดดิสของ ซี เจ ครับ ซึ่งมีการเปิดเผยข้อมูลว่ามันจะมีปรสิตอยู่ สาม ชนิดครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเราจะหาวิธีในการผสมยารักษาได้ก็คือ เราต้องจัดการตัวแม่ของปรสิตตัวใหญ่ครับ และก็คือ The Mother นั่นเอง ซึ่งสถานีต่อไปที่พอลไปเนี่ยก็คือวอลลาบี้ที่กลายพันธุ์ พอลก็จะเข้าไปจัดการพวกมัน แล้วก็ปรสิตนั้นได้แพร่กระจายไปสู่ร่างของพอลเกือบจะสมบูรณ์ ทำให้อาการของพอลก็เริ่มแย่ลงครับ ซึ่งทำให้ตอนนี้ร่างกายของพอลนั้นเหมือนกับต้องการที่จะต้องใช้ยาถอนพิษอย่างสมบูรณ์นั่นเอง ซึ่งเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากลินดาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่จัดการกับเจ้าสัตว์กลายพันธุ์ไปได้ ซึ่งลินดาบอกว่าตอนนี้เนี่ยแฟนของเขาเนี่ยยังอยู่หรือเปล่า ซึ่งพอลบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่กับซาร่าเท่านั้นไม่เจอ ซี เจ นะ ลินดาก็โมโหสุดๆเลยเพราะว่าซาร่าเหมือนจะเป็นคนที่เคยนอนกับ ซี เจ แล้วก็วางสายไปครับ ทำให้พอลก็เริ่มสงสัยในตัวซาร่าว่าเป็นใคร แล้วก็ทำไมรู้ถึงความลับพวกนี้ พอลเลยกลับไปที่สถานีหลักครับ ซึ่งด็อกก็ได้ส่งเนื้อก็คือคนทั่วไปมาอีกคนหนึ่ง ซึ่งพอลก็สงสัยว่าซาร่าเนี่ยรู้จักกับ ซี เจ ได้อย่างไรครับ ซึ่งซาร่าก็เผยว่าเขาเนี่ยยอมที่จะนอนกับ ซี เจ เพราะจะได้ล่วงรู้ความลับบางอย่าง ซึ่งเป็นไปได้ว่าด็อกเนี่ยต้องการที่จะกำจัด ซี เจ เพราะว่าเหตุผลนี้แหละครับที่มีการเปิดเผยข้อมูลโดยการใส่ปรสิตเข้าไปในตัว ซี เจ ครับ แล้วก็เริ่มทดลองตัว ซี เจ ตั้งแต่นั้นมา ที่มาของปรสิตเนี่ยเกิดจากการทดลองของด็อกหรือว่าโอลิเวอร์นะครับที่ต้องการกำเนิด The Mother ขึ้นมา แล้วก็ทำการทดลองปรสิต แล้วก็หาวิธีในการรักษาครับ ทั้งสัตว์แล้วก็คนเนี่ยถูกนำมาทดลองเป็นปรสิตในหลายรูปแบบด้วยกันทั้งยีราฟทั้งเพนกวิน แล้วก็ตัวละครที่อยู่ในสวนสัตว์นะครับ ก็สามารถกลายพันธุ์ได้ทั้งหมดเลย เหลือแค่เวลาเท่านั้นที่จะหาวิธีในการรักษามัน ซึ่งสัตว์ส่วนใหญ่ที่ป่วยเนี่ยก็มาจากสาเหตุที่ปรสิตพวกนี้แหละครับ แล้วการที่จับเอาคนที่เป็นผู้ดูแลสวนสัตว์มาทำการรักษาเนี่ยเพราะว่าด็อกไม่อยากจะเป็นคนลงมือเองครับและการที่ด็อกเนี่ยฉีดยาให้กับพอลไปเพราะว่าถูกฉีดปรสิตแล้วพวกมันเนี่ยจะมองว่าเป็นพวกเดียวกันนั่น ซึ่งสาเหตุนี้ทำให้เราได้รู้ข้อมูลว่า The Mother เนี่ยมันเป็นส่วนของปรสิตตัวแม่นะครับ ถ้าหากว่าปรสิตตัวแม่ตายไปจัดการกับพวกปรสิตตัวอื่นได้ ทั้งตัวที่ติดอยู่ในคนหรือว่าติดอยู่ในสัตว์นั่นเองนะครับทำให้ซาร่าเนี่ยก็ได้ให้พอลนะครับไปทำการรวบรวมปรสิตมาแล้วก็สร้างเป็นยาต่อต้านที่จะสังหารเจ้า The Mother ได้ แต่สิ่งที่จะสังหาร The Mother ได้ก็คือจะต้องฉีดเข้าไปในตัวคนครับ ซึ่งต้องเป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ต้องฉีดเข้าไปทันทีเลย แล้วก็ต้องให้ The Mother ได้กินเข้าไปนั่นเอง ซึ่งถ้ากินเข้าไปปุ๊บจะเกิดปฏิกิริยาที่จะส่งผลทำให้ The Mother นั้นตาย แล้วทำให้ตัวละครอื่นๆอย่างปรสิตที่ฝังอยู่ในร่างกายของคน หรือว่าฝังปรสิตอยู่ในร่างกายของสัตว์ก็จะถูกสังหารทันทีครับซึ่งนี่ก็จะเป็นฉากจบของเกมที่เราสามารถเลือกที่จะหักหลังหรือว่าให้ตัวละครพอลรอดหรือไม่รอดก็ได้นะครับ ในฉากจบแย่เนี่ยพอลจะเอายาที่ผสมมาได้เนี่ยมาฉีดให้กับซาร่าและหักหลังเธอครับ เพราะว่าพอลต้องการที่จะไปอยู่กับครอบครัวครับ สุดท้ายแล้วซาร่าจะโกรธมากๆเลย แล้วพอลก็จะหมดสติไปครับ สุดท้ายแล้วด็อกก็จะโผล่มาหาพอลนะครับแล้วก็ได้ให้
Fuck! What did you do?
I'm sorry.
พอลเนี่ยไปเป็นอาหารของเดอะมาเธอร์
I have to get back to my wife and daughter.
แล้วมาเดอะมาเธอร์ก็ลาก พอลไปกิน
I just have to wait for the doc and cut off his hand.
นั่นเอง
Idiot! You won't be able to! You're about to be paralyzed!
Then I need to hurry.
Paul, my friend, where are you? Come here, it's time to see how you fared during your probation. Hey, Paul, how are you feeling?
Fuck.
Wake up, Paul. Mother likes her food to wiggle and squeak. Don't worry about Miss Watkins. She was hiding in the lab, but I found her and served her to Mother as a hot appetizer. Hear that? Mother likes it. Goodbye, Paul. Tell Mother bon appetit.
โดยในฉากจบนี้นะครับ ความลับทั้งหมดในสวนสัตว์ Zoochosis เนี่ยยังคงดำเนินต่อไป ความลับของเรื่องราวที่มีทั้งปรสิตแล้วก็ข่าวลือต่างๆเนี่ยถูกเก็บเงียบครับ โดยด็อกเนี่ยใช้เงินมหาศาลในการปิดข่าวนี้ รวมไปถึงได้ให้เงินชดเชยให้กับลูกแล้วก็ภรรยาของพอลด้วย หลังจากนั้นแต่ว่าลูกของเขากับภรรยาก็เดินทางไปอยู่เมืองอื่นครับ และเรื่องราวก็จบลงอย่างเงียบๆนั่นเองในฉากจบแบบฟังคำสั่งและทรยศนะครับ นั่นก็คือด็อกได้สั่งให้พอลเนี่ยทำตามคำสั่งทุกอย่างครับ และสุดท้ายแล้วเขาก็หมดสติเชื้อปรสิตเขาก็อาเจียนออกมาครับ นั่นก็คือพวกปรสิตที่ติดอยู่ในท้องของพอลตั้งแต่แรกครับ และสุดท้ายแล้วเขาก็กลายเป็นอาหารของเดอะมาเธอร์ทันที
Wake up, Paul. Mother likes her food to wiggle and squeak. Don't worry about Miss Watkins. She was hiding in the lab, but I found her and served her to Mother as a hot appetizer. Hear that? Mother likes it.
Goodbye, Paul. Tell Mother bon appetit.
ส่วนฉากจบดีนะครับ นั่นก็คือพอลร่วมมือกับซาร่าเพื่อวางแผนที่จะทำให้ด็อกเนี่ยมาเปิดประตูให้เดอะมาเธอร์มาจับพอลไปกินนะครับ โดยทั้งคู่นั้นก็วางแผน แล้วซาร่าก็ได้ใช้ไม้ฟาดให้ด็อกเนี่ยสลบไป แล้วก็ฉีดยาตัวต่อต้านปรสิตนะครับ แล้วก็ส่งผลทำให้เดอะมาเธอร์ได้กินตัวด็อกไปนะครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยสามารถหลบหนีออกมาด้วยรถยนต์
Oh, by the way, <laughs> I've had the pleasure of meeting your wife. Can you believe she reported to the police that her beloved husband is and money? But let's admit it, the only thing you're good for is food. Mother, my girl, it's lunchtime. What the hell?
This is for C J!
ของด็อกได้ โดยพอลก็ได้เปิดเผยว่าเขาจะกลับไปหาครอบครัวครับ หลังจากที่ปรสิตในร่างกายของเขานั้นได้ตายจากไปนะครับ ทำให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นคนปกติครับ และเดอะมาเธอร์ก็ตายไปด้วยนะครับ ทำให้ รวมไปถึงซาร่าเนี่ยก็จะไปเปิดโปงเรื่องราวของสวนสัตว์สยองนี้ต่อไปนั่นเอง ในฉากจบแบบแย่อีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือฉากจบที่พอลเนี่ยกลายพันธุ์นะครับ พอลเนี่ยจะไม่หาวิธีรักษาตัวเองไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่เจอแผ่นดิสของ ซี เจ ครับ ทำให้พอลนั้นกลายร่างแล้วอยู่ในห้องน้ำครับ แล้วก็ขังตัวเองเอาไว้ แล้วก็รอจังหวะให้ด็อกโผล่มาเปิดประตูนั่นเอง ส่วนฉากจบลับนะครับ คือฉากจบแบบไม่ทำอะไรครับ พอลจะนั่งเฉยๆ แล้วก็ไม่ทำอะไรตั้งแต่ตอนที่เปิดเกมเลยนะครับ นั่นก็คือตอนที่สมัครงานเนี่ย พอลจะนั่งนิ่งๆประมาณ หก นาทีถึง เจ็ด นาทีครับ จากนั้นเนี่ยเหมือนด็อกเนี่ยจะโมโหมากๆครับ แล้วก็ขยำกระดาษใบสมัครงานทิ้ง แล้วก็ฉีดยาให้พอลสลบนะครับ จากนั้นพอลก็จะถูกบดเป็นอาหารที่เป็นเนื้อพิเศษนั่นเอง
That you're only good for meat.
และนี่ก็เป็นฉากจบเนื้อเรื่องของเกม The Zoochosis นะครับ ซึ่งอาจจะมีบางฉากที่ตกหล่นลงไปยังไงก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่แนะนำเกมนี้กันมาครับ ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ